แหมน่ารักจริงๆเลยเหนื่อยไหมคะคุณแกงส้ม
โอ้ไม่เหนื่อยหรอกน่ารักขนาดนี้จะเหนื่อยได้ไงล่ะ
นะคะเมื่อสักครู่ได้ทักทายกับแฟนคลับแล้วนะคะคุณแกงส้มค่ะ
ครับผมฮะ
อยากทราบนิดนึงวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ The Mall City Walk Parade of Joy เนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ครับ โอ้โหพูดเลยว่าอบอุ่นมากจริงนะฮะไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับดีขนาดนี้แบบว่าล้นหลามขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากทุกคนน่ารักมากเลยจ้า ไว้ไว้มีโอกาสจะมาอีกนะฮะถ้าถ้าถ้ามาอีกพาเขาช้อปปิ้งด้วยนะโอเค
เน่ สัญญาสัญญากันแล้วสัญญากันแล้วนะคะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยได้มาที่อาณาจักรแฟชั่นชั้นนำแบบนี้นะคะกับ
ครับผม
The Mall City Walk เนี่ยอยากทราบนิดนึงคุณแกงส้มเนี่ยปกติแล้วเนี่ยสไตล์การแต่งตัวที่บอกบอกเป็นตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ โอ้ถ้าเป็นผมนะครับผมชอบแต่งแนวแบบว่า street นิดนึงครับฮิปฮอปนิดๆนะฮะเนี่ยเห็นมีสร้อยมีอะไรอย่างเงี้ยครับเสื้ออ่าบางทีก็ใส่เสื้อแบบตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมสบายๆแต่ชอบ mix and match มากกว่าคือเห็นอะไรถูกใจก็เอามา
อ๋อ สบายสบาย อืม
mix กับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างงี้ครับผม
อืมนะคะก็มีวิธีการแต่งกายแบบ
ใช่ครับ
mix and match ด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็ออกแนว street street นิดนึง
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยนะคะส่วนสำหรับ accessory เนี่ยเลือกเองหมดเลยไหมคะคุณแกงส้ม
ฮะ เลือกเองครับผมผมเป็นคนชอบเอ่ออะไรที่มันแบบว่าใหญ่ๆ bling bling นิดนึงนะฮะใช่ครับที่เป็นแบบว่าทองทองนี่ทุกวันนี้ซื้ออันนี้มานี่สวดมนต์ให้มันเป็นทองจริงอยู่นะฮะจะได้เลิกทำงานนะฮะเพราะมันใหญ่มากจริงนะฮะแต่ว่าชอบอะไรอย่างนี้นะฮะชอบมากๆครับใช่ครับ
บิ๊กบิ๊ก อ่าชอบแนวนี้นะคะน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะและนี่ก็คือนะสไตล์การแต่งตัวนะคะของคุณแกงส้มเดอะสตาร์นั่นเองนะคะใครที่อยากจะแบบเท่ๆหล่อๆแบบนี้ก็นะคะตามคุณแกงส้มได้เนาะ
ครับ ครับผม
นะคะอ่ะแล้วก็นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณแกงส้มได้ฝากผลงานกับแฟนเพลงดีกว่า
ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับผลงานละครก่อนเลยนะครับละครเรื่องฝันเฟื่องนะครับผม
ค่ะ อะไรคะ
เดี๋ยว ที่กินนี่คือได้ดูใช่ไหมฝันเฟื่องเนี่ยอ๋อโอ้ยภูมิใจภูมิใจนะฮะขอบคุณมากยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันกับฝันเฟื่องติดตามให้จบเลยนะครับผมกับละครเรื่องฝันเฟื่องช่องวันนะครับสองทุ่มสิบห้าวันจันทร์อังคารนะครับช่องสามสิบเอ็ดหรือว่าสี่สิบเอ็ดยังไงฝากด้วยแล้วกันแล้วก็อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เราจะเกิดขึ้นนะครับปลายเดือนนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ตหล่อมากๆนะครับใครที่มีเวลานะครับจองบัตรแล้วก็นั่งรถไปดูที่กรุงเทพนะครับผมกับคอนเสิร์ตหล่อมากๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันคอนเสิร์ตนี้ตั้งใจทำมากๆครับผม
คุณใช่ ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะนะคะก็สามารถติดตามนะคะสำหรับผลงานของคุณแกงส้มได้ทุกช่องทางเลยเนาะสำหรับในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่ามากความสามารถนะคะเป็นทั้งพระเอกก็ได้ร้องเพลงก็เพราะโอ้โหน่ารักมากนะคะเอาล่ะนะคะยังไงแล้วฝากด้วยกับผลงานของคุณแกงส้มนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตถ่ายภาพนะคะทีมงานของเราถ่ายภาพคุณแกงส้มด้านบนเวทีนิดนึงนะคะ
ครับใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผมได้ครับ
อ่าล่ะนะคะทีมงานอยู่ด้านนู้นนะคะ
ไหนครับมาเลยครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะ อ่ามี
เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะจ๊ะ
แฟนคลับแฟน อ่ะเรียนเชิญเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะแฟนคลับอยู่ด้านล่างนะคะอย่าขยับขึ้นมานะคะโอเค ด้านหลัง
เอายังเอายัง
ด้านหลังยิ้มยิ้มโบกมือรับกันแล้ว อย่าขยับขึ้นมาบนเวทีนะคะ
กล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นเอากล้องนู้นก่อนนะครับหนึ่งสองสาม
เย้ โอเคสวยงามมากอีกหนึ่งรูปนะคะ
อีกหนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองสาม
Love you
โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> นะคะ น่ารักมา กนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อะไรอย่าลืมนะคะยังไงก็ติดตามผลงานของคุณแกงส้มได้นะคะสำหรับผลงานดีๆที่มีมาให้ตลอดเลยนะคะเอาเป็นว่าในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณแกงส้มเดอะสตาร์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ที่วันนี้ได้มา ร่วมสนุกกันกับเวทีแห่งนี้
ครับผมไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงดังๆกับคุณแกงส้มอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ